ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์และชาวราศีมังกรนะคะ โดยชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าสำหรับ ในช่วง 1-15 มีนาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธาตุดินจะเป็นยังไงบ้าง Page of Swords นะคะ ก่อนจะไปกันต่อนะคะ วันนี้จะมีการใช้ Oracle นะคะ เข้ามาทำนายร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ Romance Angels นะคะ แล้วก็ Angel Answers นะคะ เข้ามานะคะ ทั้งสองเด็กเลย โอเค อ่ะ episode นี้นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ เป็นไง Chemistry นะคะ เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะ 9เหรียญ และตามมาด้วย The Fool เอาจริงๆธาตุดินนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามา ทีนี้ ตัวอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะคะ ที่มีความรู้สึก สับสนในตัวเอง เป็นความไม่กล้า เป็นความกลัวนะคะ เป็นความระแวงลึกๆในจิตใจ อาจจะเกิดมาจากว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็เลยกังวลว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่คิดหรือเปล่านะคะ ทีนี้พอมีความกังวลพอมีความกลัวขึ้นมา ความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ได้เดินไปไหน มันก็เลยค้างเติ่งอยู่แบบนั้นนะคะไพ่ขึ้น chemistry จริงๆแล้วทั้งคุณและเขาเนี่ยมีเคมีบางอย่างที่มันตรงกัน อาจจะมีความชอบที่ตรงกัน หรืออาจจะหมายถึง คุณทั้งคู่มีความรู้สึกที่ตรงกัน คุณชอบเขา เขาชอบคุณ คุณรักเขา เขารักคุณนะคะ แต่ว่ามันมีความระแวง มันมีความไม่สบายใจนะคะ ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดู energy ของแต่ละคนกันนะคะ เริ่มจากธาตุดินก่อนเนาะ 1-15 มีนาคมนี้นะคะ ธาตุดิน energy ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Ten of Wands นะคะ King of Wands Three of Wands โอเค Four of Cups นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินเองที่คุณมีความรู้สึกกังวลในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อหรือการที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณมีความ กังวลอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นธาตุดินเวลาคุณรักใครคือคุณรักสุด เวลาคุณทุ่มเทให้ใครคุณทุ่มเทสุด คือให้สุดให้หมดเลยรักคือรัก แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ผูกพันกับคนคนนั้นมากๆ แล้วคุณรู้ว่าเวลาที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง การที่คุณจะต้องถอยกลับมาแล้วมา heal ตัวเอง คุณรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งคุณไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะฉะนั้นกับคนคนนี้คุณก็เลยลังเลไม่แน่ใจว่าคุณควรที่จะแบบยังไงต่อไปดีนะคะ แล้วดู energy ของเขากันนะคะ เขา พยายามมากๆเลยนะคะในการที่จะมีคุณอยู่ นะในตอนนี้ เขาน่ารู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วแหละเขามีใจให้คุณอยู่แล้วแหละนะคะเขาก็เลยพยายามในการประคับประคองให้ความสัมพันธ์หรือว่าให้บทสนทนาของเรากับเขามันยังอยู่ จากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะที่ซินเห็นคือเขาพยายาม ในการที่จะคีปคุณไว้ในชีวิตอยู่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะนิ่งคุณอาจจะเงียบคุณอาจจะแบบ ไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้วลืมเขาไปไม่คุยกับเขาหรืออะไรกับเขาเขาพยายามในการที่จะเข้าหาคุณพยายามในการที่จะมีคุณอยู่นะ เขารู้สึกยังไงล่ะคะ เขาคนนั้นของธาตุดินนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หนึ่งถ้วยชัดเจนนะคะควีนถือเหรียญ Justice คนคนนี้รักคุณนะ คุณน่ะอาจจะมีคุณสมบัติในแบบที่เขารู้สึกว่าเป็นคนในฝันของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเก่งของคุณเป็นการวางตัวของคุณสไตล์ของคุณนะคะรสนิยมของคุณอะไรใดๆก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนในฝันของเขา แล้วไม่ยากเลยเขารู้สึกว่ามันไม่ยากเลยที่จะรักคุณน่ะ อะฮะทีนี้คนคนนี้ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเขารักคุณและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปกับคุณนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขา Moon นะคะ Devil เอาความรู้สึกที่คุณมีกับคนคนนี้จริงๆนะคะ คุณมีความกลัวเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ จริงอยู่ที่มีเขาอะคุณแฮปปี้แล้วก็คุณมีความสุข แต่วันใดที่คุณไม่มีความสุข มันเกิดจากการที่ คุณคิด กับตัวเอง คุณธาตุดินบางคนมีความกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสูงมาก กลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ work กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับไปเป็นแบบเดิม คุณอาจจะต้อง let it go นะ ไม่ว่าในอดีตจะเคยเจ็บ เคยผิดหวังอะไรใดๆมาก็ตาม เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะรัก เขาจะยังอยู่ตรงนี้ เขาจะพยายามตรงนี้เพื่อคุณ แต่ว่าการที่คุณจะ ลุกขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะเปิดใจตัวเองให้รักคนคนนี้จริงๆอะ จาก energy ตรงนี้มันก็ยังยากอยู่ นะ เพราะฉะนั้น energy ของความที่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ uncomfortable แล้วก็เป็นความระแวงอยู่ตลอดเวลาตรงเนี้ยนะคะ ตรงเด็กถือดาบตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะ ยังไงดีอะ มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าส่วนใหญ่แล้วอะมันมาจากเรา มันมาจากความคิดของเรา มาจากความกลัวของเรา นะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะ 1-15 มีนาคมนี้ Magician เอาคำความสัมพันธ์เป็นไง ความสัมพันธ์นี้ยังไปได้อยู่นะ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะเขารักเราไง เขารักเรา เขายังอยากที่จะมีเราอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายาม ที่จะมีเราไปเรื่อยๆ จะพยายามในการ มีเราพยายามแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกรักสนใจนะคะ ยังอยากมีเรา แต่เป็นเรามากกว่าที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้ บรรยากาศความสัมพันธ์มันดูไม่ไปไหนอะ คือบางทีเราแฮปปี้นะที่เขาดีกับเรา แต่พอแยกกันปุ๊บเราก็มารู้สึกแย่กับตัวเอง ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ Angel Answer อยากบอกอะไรธาตุดินนะ Romance นะคะ Take action Forgiveness บางครั้งบางทีอาจจะต้อง ให้อภัยตัวเองอะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาอาจจะต้องปล่อยวางไปบ้าง ให้อภัยทั้งตัวเองและให้อภัยกับคนที่เคยทำ ไม่ดีกับเรานะคะ อาจจะต้องทำ take action ในที่นี้คือทำปลดปล่อยตัวเองออกมา จริงๆ ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่ดีหรือคนดีๆรออยู่ตรงหน้าแล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองจะสามารถแก้ไข นะคะ ปรับตรงนี้ได้หรือเปล่า เพื่อที่จะ ให้มีพื้นที่ในใจมากพอนะคะ ที่จะได้รับความรักจากคนคนนี้นะคะซึ่งขอย้ำอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ อาจจะสลับกันได้ชาวธาตุดินอาจจะไปดีลกับคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดใจได้มากเนื่องจากผิดหวังกับในเรื่องของความรักมามากมาย เรื่องราวสลับกันได้นี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เอาล่ะค่ะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณ สำหรับ การเข้ามาดูนะคะ การกดติดตาม subscribe นะคะ คอมเมนต์ที่น่ารักต่างๆนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ